สวัสดีจ้า ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดอรุณ
นักท่องเที่ยวเยอะ
มากี่ครั้งก็ยังสวยเหมือนเดิม วัดหรอเปล่า ฉันเอง
อืมใช่
สวยวะ
รูปที่ถ่ายนะครับ
จริงเหรอ เราโชว์อะอวดหน่อยรูปที่เขาถ่ายเอง อ๋อ นึกว่ารูปวัดรูปพระ
โอ้ เพราะว่า
<laughs> โอเค โอเค
คนเป็นล้าน
เชี่ย นึกว่าแบบคนไม่เยอะ ไหนนิทรรศการคุณ
อ๋ออ๋อนี่ ปิด ปิดไป
พอจะแอบดูได้ปะ
นั่นเลยรูปผมเพียบเลยนั่นน่ะนั่นน่ะ
ไหนไหน เก่งเก่งไหนวะ อันนั้นเหรอ ไอ้กลมๆอะเหรอ
ทั้งหมดอะ
คือแบบมันเป็นเทรนไปแล้วเหมือนที่เข้าคยองบกกุงใส่ชุดฮันบกใช่ปะมาวัดอรุณก็ต้องใส่ชุดไทยสิจ้า
ใช่ถ้าเป็นเกาหลี
เฮ้ยแล้วเขาต้องกินไอติมด้วย ไอติมลายนั่นน่ะ ไอติมลายกระเบื้องอะ
ไม่
<laughs> สวยอ่ะ มันคือลายไอ้นั่นวะ ลายแบบ
ใช่
ลายไอติมแบบ
แล้วที่นี่มี signature นะมันจะมีหนุมานอยู่ตัวหนึ่งที่มีแหวน
เหรอ
เอออยู่ตัวเดียวเดี๋ยวพาไปดู
เทพตนเดียวที่มีแหวน
ที่มีแหวนในวัดอรุณ
จะมีแค่ตนเดียวที่มีแหวน เราไปดูมันแล้วจ้ะ ลืมถ่ายด้วย เพราะว่าทางชันมาก คนเยอะมาก กูก็เลยไม่ได้ถ่าย
เป็นที่
เราขึ้นรูปไว้
มีหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยหาอีกที
มีฉันถ่ายไว้เมื่อกี้
โอเคโอเค ต่อไปเราไปไหนครับ
ต่อไปเราจะไปไหนนะ
สะพานนี้ข้างสะพานพุทธอ่ะ
ใช่ ข้างๆสะพานพุทธคือสะพานปกไง
อ้าวไม่ได้พฤหัสเหรอ
ไม่ใช่สะพานอังคารเหรอ
ตายละ
ขอชิมก่อนนะ อิตาดากิมาสึ
จิ้มเลย เป็นไง คือนี่คือ อืม โอเครู้เรื่อง
มีไส้ข้างในด้วย เยิ้มสุดๆ เป็นรสแบบอึ้ม
อืม
ถ้าเราจะบอกว่าอึ้มอร่อยมันก็จะหมกซ้ำไง
อ๋อเราต้องอึ้มอย่างเดียวใช่ไหมเฮ้ยไหลด้วยอ่ะ
อึ้ม ไหลมาก ดูดิดูข้างในข้างในข้างใน
ไหลเยิ้มไหลเยิ้ม
ความแบบจอกๆอ่ะ อ่าง อร่อย กินกินกิน
ซอยอ่ะ
ว้าวเท่ปะจับช่อเองด้วยจ้า สมายซาลอนเพชรเกษม 48 ค่ะ ไปอุดหนุนกันได้ แต่ว่าจองคิวยาก ร้านดัง แต่ว่าคิวแน่นมาก อย่าหาโทร สรุปจะแนะนำหรือจะไม่แนะนำวะ ร้านเจมบูรงกาลี
ตอนแรกไม่คิดว่าชื่อเจมส์
อ่ะฮะชื่ออะไร
ตอนแรกคิดว่าจอห์นนี่คือ
จอห์นนี่ไม่เว้ยอันเนี้ยเรียกว่าจาเมส
อ๋อ
เก่งปะ
จาเมส
เออไม่งั้นก็เจมส์ บูลองอะไร
บลองเกอร์อะไรทุกอย่าง
ไม่มันเป็นรูปคลื่นเว้ยมันต้องเป็นบูลังกาลี
ถ้าเป็นตีขึ้นนะบูล่า
บูลัง ถ้าเป็นตีลง
บูลา โอเค อันนี้กินอะไรครับเนี่ย กินอะไรลาอะไร
ลา
ลาอะไร
ลาไปก่อนสวัสดีจ้าลากับมาเรียกว่าอะไรลาลูกของลากับมา
ลูกของลากับม้า ลากับม้า
มีคนเคยได้ยินคำว่าแคร่ปะ
แค่หรือแค่
แคร่
ถ้าอยากเห็นแค่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับว่าแค่มันหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวจะส่งกล้องให้คุณเป็ดเอ๋ยนะครับว่าให้พาไปดูแค่ที่เขาล่ำลือเสียงเล่าอ้างอ๋อวิ่งไปเลยลูก
วิ่งเหรอ อ๋อโอเคไม่เป็นไรค่ะไม่จับดีกว่าขอบคุณค่ะ
แค่ไม่เชื่อ
แค่ไม่เชื่องเครื่องไม่แช่ นี่แคร่ อายุแคร่ <laughs> มีชีวิตปะวะ
ผมว่ารูปปั้นว่ะ
อุ้ย prop ขยับแล้วมาแคะลาแคะมันก็ต้องมีชื่อเรียกดิวะทำไมเขาถึงไม่เรียกว่าแค่อะ
คุณไม่ต้องแคร่ฉันก็ได้
ไม่รักไม่ต้องมาแคร่
ไม่ต้องมาดีกับฉัน
ให้เราแค่ตัวเองก็พอไม่ใช่แคร์นะแคร์มันไว้สำหรับไว้ทาตัวหลังอาบน้ำเสร็จแล้วทาแคร์แต่ถ้าความรู้สึกแค่เนี่ยมันทำให้เราเหมือนรู้สึกเป็นห่วงใครสักคนหนึ่งที่แบบ
เออ อ่าฮะ
หวังดีกับเราคอย
เออ
take care
เทคแคร่ดูแลน้องไม่ใช่วัวหรอวะอุ้ยลาเองก็มีหน้าม้าได้นายเองก็มีได้นะ
รูปปั้น
อันนี้คือเอาไว้เล่นหรือเอาไว้กินจริงคำถาม
เวลาน้องมวยมันต้องมีนวมใช่ไหมแค่ก็ต้องมีเอาไว้เล่นกัดไปกัดมาละมั้ง
กัดไปกัดมานี่เวลาแบบเราเลือกไม่ได้ปะ
แล้วทำไมนะเป็นสามเหลี่ยม
โดนเมินวะ
แค่ฝรั่งนี่หว่า
แค่ฝรั่งนี่ใช่ไอดอนแคร่ปะ
ไอ้ตอนแค่ถ้าแค่ไทยก็ไม่สนใจ
เออไม่เดี๋ยวเราไปกัดยางตรงนั้นทำไมเอ่ย
แต่พอตัดภาพมาตัวนั้นนะครับ
มันยังอยู่ที่เดิมเลยอันนั้นอะของปลอม
นี่
ของปลอมแน่นอน
หรือมันยืนหลับวะ
ไม่ก็บอกว่านี่ของปลอมเป็น prop ยิ่งบอกว่าไม่เชื่องคนอยู่แล้วเดินมาหาทำไมไอ้ไอ้ เอาไอ้ สรุปกองโดนแดก
แค่จะกินน้ำอ๋อแค่จะกินน้ำ
มันแค่จะกินน้ำมันแค่จะกินน้ำเฉยไหนน้ำวะ
แค่จะกินน้ำ
เฮ้ยโรแมนติก
มันแค่เกิดมาแค่รักกัน
เออ แค่รั้วที่กั้นเราไว้
เป็นญี่ปุ่นก็คือคันจิป่ะ
คันจิเป็นตัวจีน
จีนเหรอ
เออถ้าตัวญี่ปุ่นคือฮิรางานะกับคาตาคานะฮิรางานะคือเอาไว้แบบอ่านคำที่เป็นญี่ปุ่นคาตาคานะเอาไว้ทับศัพท์
แล้วสระเกาหลีอะมีเยอะป่ะมี
ภาษาเกาหลีมี6ตัว
หกตัวเอง
ไม่ 6ตัวแบบเขาเรียกว่าอะไรสระเดียวเออแล้วมันต้องมีภาษาสระผสมอีกนิดหน่อยแต่ว่าไม่เยอะเท่าไทยภาษาไทยครอบคลุม
แต่นี่ชอบภาษาเกาหลีนะแบบคือฟังแล้วลื่นหูไม่เหมือนคนไม่เหมือนเสียงภาษาไทยอ่ะ
อ่าฮะ ภาษาไทยมันชงเชงนะ
เออเพราะนี่เวลาดูซีรีส์เกาหลีก็เปิดเสียงเป็นเกาหลี
อ่าฮะแล้วอ่านซับเอา
แล้วอ่านซับเอาหลายเรื่องเลยดูอ่ะชอบมากภาษาไทยไม่เปิดภาษาไทยแล้วเปิดแล้วแบบ นี่เธออะไรอย่างเงี้ยแบบ
เธอจะมาทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ
ลากับม้าเหมือนกันไหม
ม้าก็คือม้าไงแต่ว่าเวลาเรานั่งอันนั้นก็จะเรียกว่าม้า
อ๋อ ม้านั่ง
เออแต่ว่าเราจะไม่เรียกว่าลานั่งถูกป่ะแล้วถ้าลามันก็จะเป็นการบอกลาไง
แล้ว
มันเหมือนกันปะ
ไม่เหมือน
เออม้ากับ
ม้าไว้นั่ง
ลาไว้
บอกลา
เออ
ก็หนูๆที่อยากเรียนรู้ก็ติดต่อมาได้
ส่งมาได้
อันนี้ก็แค่ถ่ายรูปโอเคแค่ถ่ายรูปแล้วก็ไป อันนี้อะไร
แค่เดินไป
โอเค ต้นคริสต์มาสว่ะ
อันนี้ขายปะ โอ้โหคนขึ้นเรือเยอะจัง
เป็นไงวิวเป็นไงครับแดด
สวย
ตรงนี้อยู่ไหมล่ะเราจะถ่ายตรงนี้นะจ๊ะ
ไม่มีใคร bye bye เราจริงนะ ลองไป3 ลำละเฮ้ย ฝั่งนู้นปะ
ที่จะต้องกระโดด
ไม่ลงน้ำก็ลงถนนมีอยู่2 อย่าง อุ้ยเรือมันไปฝั่งนู้นน่ะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
อยากกลับบ้าน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน มาไปทีหลัง
เพราะว่า
เพราะว่าแค่อยากกลับบ้าน
โอเคไปเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย เด้
It's like a trip to the moon. I heard it's gonna rain, it's sunset outside. Why don't you stay for a while? The ticking clock, we say we can lose no time. But I'll just look outside. Can we stay here in the clouds? Throw away your phones alone. Can we hit snooze? Baby, please don't say goodbye. Keep getting lost within your eyes. Reality can wait outside. I just wanna snooze, baby. Snooze, snooze, baby. Forget about the time. Oh, keep on, keep on, keep on snoozing. Keep on, keep on, keep on snoozing. Baby, please now.